เหยื่อไฟไหม้ผับดับเพิ่มศพที่ 17 ทหารยศนาวาโท จากเหตุการณ์เพลิงไหม้สถานบันเทิงเมาเทนบีผับในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี โดยเพลิงไหม้ครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว 16 ศพ และบาดเจ็บอีกหลายราย ก่อนตำรวจคุมตัวเสี่ยบีเจ้าของผับดำเนินคดีตามกฎหมาย และศาลให้ประกันตัวออกมา ส่วนที่โรงพยาบาลค่ะยังมีผู้บาดเจ็บสาหัสและอาการน่าห่วงอีกหลายรายสำหรับความคืบหน้าวันที่ 11 สิงหาคมค่ะเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดชลบุรีรายงานว่าเมื่อเวลา 7:54 น.วันที่ 11 สิงหาคม มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้เมาเทนบีผับเพิ่มอีก1ราย คือนาวาโทผลิตเดชชุ่มเงิน เสียชีวิตที่โรงพยาบาลศิริราช รวมมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้แล้ว 17 รายค่ะ สรุปเสียชีวิตที่เกิดเหตุ 13 ราย เสียชีวิตในเวลาต่อมาอีก 4 ราย รวมเสียชีวิต 17 ราย และบาดเจ็บ 42 ราย ยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาลอีก 29 ราย ตอนนี้ต้องใส่ท่อช่วยหายใจอีก 15 รายค่ะ